สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับมาสเตอร์สุวริศห้าวหาญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์จะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องของลักษณะเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือ เศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือเป็นดินแดนที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มาก จึงเป็นปัจจัยประการหนึ่งในการส่งเสริมการประกอบอาชีพที่มีความหลากหลายยิ่งขึ้น แต่ลักษณะการประกอบอาชีพของประชากรในทวีปอเมริกาเหนือมีความแตกต่างกันคือ การประกอบอาชีพของประชากรในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา มีความเจริญก้าวหน้าและหลากหลายมากกว่ากลุ่มละตินอเมริกานั่นเอง การประกอบอาชีพของประชากรในสหรัฐอเมริกาและแคนาดานั้นมีความหลากหลาย และมีการประกอบอาชีพที่มีความเจริญก้าวหน้ามากกว่ากลุ่มละตินอเมริกา ซึ่งอาชีพสำคัญก็จะมีดังนี้ การเกษตร ซึ่งในเรื่องของการเกษตรก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของการเพาะปลูก ทวีปอเมริกาเหนือไม่สามารถเพาะปลูกได้ทั่วทั้งทวีป เนื่องจากมีลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย แต่สามารถประดิษฐ์เครื่องอำนวยความสะดวก คิดค้นวิทยาการต่างๆ เพื่อเอาชนะธรรมชาติ ทางด้านการเกษตรทำให้มีการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรมากกว่าทุกทวีปในโลก ยกตัวอย่างเช่น การปลูกข้าวโพด ข้าวโพดเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปลูกมากในทางตอนใต้ของกลุ่มทะเลสาบเกรตเลก ซึ่งคนในกลุ่มนี้จะเรียกเขตนี้ว่าเขตข้าวโพด ข้าวสาลี ในสหรัฐอเมริกามีการปลูกข้าวสาลีในฤดูหนาวในพื้นที่ราบภาคกลาง ที่ราบภาคใต้ และที่ราบตะวันออก เรียกเขตนี้ว่าเขตข้าวสาลี ในแคนาดานั้นจะมีการปลูกในฤดูใบไม้ผลิ ในเขตที่ราบภาคกลาง เรียกเขตนี้ว่าเขตแพรรี ฝ้าย ปลูกมากในสหรัฐอเมริกาบริเวณภาคใต้ของลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี เรียกเขตนี้ว่าเขตฝ้าย ต่อไปเลยนะครับ ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเป็นพืชเศรษฐกิจที่เพิ่งนำเข้ามาปลูกในทวีปอเมริกาเหนือ ปัจจุบันทวีปอเมริกาเหนือมีการผลิตถั่วเหลืองได้มากที่สุดในโลก ปลูกมากในเขตที่ราบภาคกลางของสหรัฐอเมริกา อ้อย อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของคิวบาและหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน สหรัฐอเมริกาปลูกมากในแถบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี รัฐฟลอริดา และลุยเซียนา ผักและผลไม้ต่างๆ รัฐฟลอริดาปลูกส้มและสับปะรด ในเขตอบอุ่นปลูกเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ที่มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน จะปลูกพืชตระกูลเตี้ย ต้นองุ่น มะกอก ส้ม และมะนาว กล้วยและกาแฟ ปลูกมากในแถบอเมริกากลาง กล้วยปลูกมากที่สุดในโลกคือคอสตาริกา กาแฟปลูกมากในเฮติ เอลซัลวาดอร์ และกัวเตมาลา ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับ การเลี้ยงสัตว์ที่นิยมเลี้ยงกันในทวีปอเมริกาเหนือก็จะมีด้วยกันคือ การเลี้ยงโคเนื้อ โคเนื้อเลี้ยงมากในเขตอากาศค่อนข้างแห้งแล้งทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันตกของทวีป เลี้ยงแบบคอกปศุสัตว์ขนาดใหญ่ ออกหากินเองตามธรรมชาติ ทำให้มีคุณภาพไม่ค่อยดีนัก ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงโคนม โคนมเป็นแหล่งที่สำคัญได้แก่ที่ราบภาคกลางและภาคตะวันออก ปลูกข้าวโพด ข้าวโอ๊ต หญ้าและถั่วเหลืองไว้เป็นอาหารสัตว์ ทำให้สัตว์มีคุณภาพที่ดี สุกร เป็ด ไก่ นิยมเลี้ยงในแหล่งเดียวกันกับโคนม โดยใช้หางนมเป็นอาหารเสริมสุกร และใช้ข้าวโพดกับถั่วเหลืองมาเป็นอาหารสัตว์ปีก แกะ ส่วนใหญ่เลี้ยงไว้เพื่อใช้ขน เลี้ยงกันมากในเขตแห้งแล้งและเขตภูเขา การทำป่าไม้ การทำป่าไม้ในทวีปอเมริกาเหนือสามารถผลิตได้เป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปยุโรป ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้ออ่อน เขตป่าไม้ที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนืออยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศแคนาดาได้แก่ รัฐบริติชโคลัมเบีย และคิวเบก และภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกา บริเวณไหล่เขาเซียราเนวาดา และแคสเคดส์ ได้แก่รัฐออริกอน วอชิงตัน และแคลิฟอร์เนีย ไม้ที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนือได้แก่ไม้สนไม้ผลัดใบอื่นๆ การทำป่าไม้ในประเทศสหรัฐอเมริกามีผลผลิตมากกว่าประเทศแคนาดา เนื่องจากสหรัฐอเมริกามีการคมนาคมขนส่งที่รวดเร็ว แคนาดามีแหล่งป่าสนอยู่ในเขตภูเขาสูงทุรกันดาร จึงเป็นแหล่งป่าไม้ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในปัจจุบัน การทำประมง แหล่งประมงที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนือได้แก่เขตน้ำตื้นชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นไหล่ทวีปทางด้านตะวันออกของเกาะนิวฟันด์แลนด์ เรียกเขตนี้ว่าแกรนด์แบงก์ ซึ่งมีกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมไหลมาบรรจบกับกระแสน้ำเย็นบาดอนไหลมาบรรจบกัน ทำให้มีแพลงก์ตอนอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งจับปลาที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก ปลาที่จับได้บริเวณนี้มักได้แก่ปลาแซลมอน ปลาซาร์ดีน คอด และสัตว์ทะเลอื่นๆ เช่น กุ้งหอย ปู ปลา นอกจากนี้ทวีปอเมริกาเหนือมีการจับปลาที่สำคัญสองแหล่งคือบริเวณชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก และชายฝั่งอ่าวมหาสมุทรแปซิฟิก การทำเหมืองแร่ การทำเหมืองแร่ในทวีปอเมริกาเหนือมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรแร่ธาตุหลายชนิดดังนี้ ถ่านหิน ทวีปอเมริกาเหนือเป็นแหล่งถ่านหินที่สำคัญเช่นเดียวกับถ่านหินของประเทศรัสเซียและประเทศจีน และถ่านหินในทวีปอเมริกาเหนือมีคุณภาพดีกว่าถ่านหินของประเทศรัสเซียและประเทศจีน ถ่านหินที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนือได้แก่ เทือกเขาแอปเปอแลเชียน เขตที่ราบภาคตะวันออก และเขตที่สูงด้านตะวันตกแถบเชิงเขาร็อกกี้ ส่วนในละตินอเมริกามีถ่านหินมากในประเทศเม็กซิโก ปิโตรเลียม ปิโตรเลียมแหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลิตมากทางตอนเหนือของอะแลสกา และแถบชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก ประเทศแคนาดาผลิตปิโตรเลียมทางภาคกลางตอนล่าง ประเทศเม็กซิโกมีรายได้หลักของประเทศมาจากปิโตรเลียมมีแหล่งผลิตสำคัญในอ่าวและพื้นที่ในรอบอ่าวเม็กซิโก เหล็ก พบมากในบริเวณกลุ่มทะเลสาบเกรตเลกโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งทะเลสาบสุพีเรีย บริเวณเทือกเขาเมซาบี ในสหรัฐอเมริกา แคนาดาพบมากในรัฐคิวเบก และเม็กซิโกพบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทองคำและเงิน ทองคำพบบริเวณเทือกเขาร็อกกี้ และมีมากในรัฐอะแลสกาของสหรัฐอเมริกา และรัฐออนแทรีโอของแคนาดา เงินมีมากในเม็กซิโก ทางภาคใต้ของสหรัฐอเมริกา และในแคนาดา ทองแดง ตะกั่ว และสังกะสี มีมากในเขตเทือกเขาร็อกกี้ ทั้งในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา บ็อกไซต์ เป็นแร่ที่ใช้ผลิตอลูมิเนียม แหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ จาเมกา รัฐอาร์คันซอ ในสหรัฐอเมริกา ด้านอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมในทวีปอเมริกาเหนือปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าอุตสาหกรรมมาก และกำลังก้าวล้ำประเทศในยุโรป ทั้งนี้เพราะทวีปอเมริกาเหนือมีทรัพยากรที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมอยู่อย่างสมบูรณ์ เช่น พลังงานน้ำ ถ่านหิน ปิโตรเลียม และแรงงานที่มีคุณภาพ ประเทศที่เจริญก้าวหน้าด้านอุตสาหกรรมมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา และแคนาดา ซึ่งมีอุตสาหกรรมสำคัญหลายชนิด เช่น อุตสาหกรรม เครื่องจักรกล ยานยนต์ พลาสติก โลหะ เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งทอ เคมีภัณฑ์ ไม้ กระดาษ และสิ่งพิมพ์ ผลิตภัณฑ์อาหารอุตสาหกรรมของทวีปอเมริกาเหนือได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีแหล่งสำคัญทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณเมืองชิคาโกถึงบอสตัน และขยายไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และเมืองใหญ่ ประเทศแคนาดามีแหล่งอุตสาหกรรมที่อุดมสมบูรณ์ และอาหารอยู่ในเมืองใหญ่เช่น มอนทรีออล เมืองโทรอนโต และประเทศกลุ่มละตินอเมริกามีความเจริญก้าวหน้าอุตสาหกรรมมากที่สุดได้แก่ ประเทศเม็กซิโก การค้า การค้าประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศในกลุ่มแองโกลอเมริกา ทำการค้ากับภูมิภาคอื่นมีมูลค่ามากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และเป็นศูนย์การค้าสำคัญของประเทศแคนาดา ซึ่งเป็นประเทศในกลุ่มแองโกลอเมริกา และยังมีการค้าในประเทศกลุ่มละตินอเมริกาด้วย ยกเว้นคิวบาและนิการากัวซึ่งมีนโยบายทางการเมืองที่ตรงข้ามกัน ลักษณะการค้าสำคัญของกลุ่มละตินอเมริกาและกลุ่มแองโกลอเมริกาคือ ประเทศในกลุ่มละตินอเมริกาเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบไปยังกลุ่มแองโกลอเมริกา และรับซื้อสินค้าสำเร็จรูปที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมกลับมาด้วย เหตุนี้แองโกลอเมริกาจึงเป็นฝ่ายได้เปรียบด้านดุลการค้าตลอดมา นอกจากนี้ประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาเหนือยังมีการค้ากว้างขวางกับทุกประเทศในยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย และแอฟริกา โดยมีมูลค่าการค้ากับประเทศในยุโรปมากที่สุด สินค้านำเข้าส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบน้ำมันดิบจากกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ กาแฟจากทวีปอเมริกาใต้ ชาจากประเทศศรีลังกาและอินเดีย ผลไม้เมืองร้อนจากอเมริกากลาง และทวีปอเมริกาใต้ ดีบุกและยางพาราจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขนแกะจากประเทศออสเตรเลีย ครับในทวีปอเมริกาเหนือนะครับถือว่าเป็นทวีปที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมากนะครับจึงผสมผสานทำให้เขาได้มีเศรษฐกิจที่มีความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยวัตถุดิบต่างๆนะครับและกลายเป็นประเทศมหาอำนาจในด้านของเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้แล้วมาสเตอร์ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้เกิดประโยชน์สุดในอนาคตหรือในปัจจุบันของเรานะครับและวันนี้มาสเตอร์ก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ